ปกติรุ่นอื่นหรือว่าคันอื่นเนาะจะไม่ค่อยมีเนาะล็อกรถ ตัวนี้จะได้มาด้วยพร้อมกับบันไดที่
Preview.
สวัสดีค่ะพบกับทรายเจมอเตอร์เทรดนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถอะไรกันเรามาดูกันเลย นี่ค่ะทรายก็อยู่กับ Navara Black Edition นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปี 2019 นะคะ เราอยากรู้ไหมว่า Black Edition มันต่างกับ Navara NP300 ยังไง นี่เลยค่ะ อย่างแรกคือตัวนี้จะเป็นสีแดงWorking Night นะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์สีดำที่มีทั้งฝากระโปรง แล้วก็มีทั้งหลังคาด้วย อีกจุดหนึ่งนี่กระจังหน้า ถ้าเป็นตัว NP300 ปกตินะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสีเงิน แต่อันนี้เป็น Black Edition จะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเนาะ จะทำให้ดูโดดเด่นดูเฉียบ แล้วก็ ป้องกันรอยได้ด้วย คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟ LED Projector และมี Daytime Running Light ทำให้เวลาขับขี่เนาะในเวลากลางคืนจะทำให้แบบสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วย คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับโครเมียม <laughs> ขอทานด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับที่ครอบไฟตัดหมอกสีดำเนาะจะมีใน Black Edition เท่านั้น เรามาดูกันต่อมาเลย ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มล้อ ซุ้มล้อตัดด้วยสีดำเนาะ แล้วก็จะมีหมุดสีเงิน6ขนาด 6 นิ้ว แล้วก็มีสติกเกอร์ในด้านข้างนะคะ รวมถึงนี่ยางนี้เป็นยางติดศูนย์มาเลย เป็นยางโตโยปี 2018 พร้อมล้อแม็กสีดำที่เป็นเอกลักษณ์ของ Black Edition ไล่มาเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น กระจกด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยว LED มาพร้อมกับบันไดสีดำนี่ที่สำคัญ ประตูเปิดเป็นระบบ Central Lock ด้วย นี่อันนี้สามารถล็อกรถหรือ กดอีกทีนึงเพื่อเปิดปลดล็อกรถได้ มาเลยจ้า เรามาดูกันที่ด้านหลังเลย แต่อย่าแอบสำคัญเห็นไหม เขามีสติกเกอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Black Edition ไปทางไหนก็ยังไงก็โดดเด่น แล้วก็มีแต่คนรู้ว่าเป็น Black Edition แน่นอน มาที่ด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวนี้ Navara Black Edition ก็จะมาพร้อมกับ ที่เปิดสีดำตัดด้วยโครเมียม แถมยังมีกล้องหลังด้วย และที่สำคัญนี่ ปกติรุ่นอื่นหรือว่าคันอื่นเนาะจะไม่ค่อยมีเนาะล็อกรถ ตัวนี้จะได้มาด้วยพร้อมกับบันไดที่ตัดด้วยสีดำ เอ๊ะ ปลดล็อกยังไง อันนี้ก็จะมาพร้อมกับเขาเรียกอะไรนะ rack เหรอ แม็ก liner เนาะที่จะป้องกันรอยสภาพนี้คือสภาพยังโอเคอยู่เลยนะคะ เหมาะกับการขนของที่ไม่ให้โดนตัวถังรถเนาะ แล้วพร้อมกับไฟ ดูที่ไฟท้ายอันนี้เป็นไฟท้ายแบบใหม่แล้วเนาะก็คือจะโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ภายในกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดูภายในเนาะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างก่อนว่าคันนี้โครงสร้างสภาพเป็นยังไง นี่เลยชิ้นแรกที่เห็นสติกเกอร์ ยังคงเดิมไม่มีรอยถลอกหรืออะไรยังไงเลยนะ ยังมีรอยอาร์ครอยมาร์กอยู่ครบเลย นี่แล้วก็ให้ตากล้องเข้ามาดูที่แผ่นเพจ ยังโครงสร้างเดิมนี่มีการันตีรับประกันว่ารถคันนี้สวยแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อดัดแปลง เดี๋ยวเราดูกระดูกงู เอ๊ะ มีใครแกะบ้างยังหรือเราเป็นคนแรกที่จะต้องแกะ ชุบ ไม่อยากดึงมากเลย ดูจากสภาพแล้วก็เห็นอยู่ว่านี่จะเป็นคนแรกที่แกะ นี่ รอยอาร์ครอยมาร์กยังครบเหมือนเดิมและอย่างไม่มีการตัดต่อดัดแปลงเพราะว่าถ้าเกิดหากตัดต่อดัดแปลงเขาจะมีการเหมือนเจียเหมือนต่อกันเนาะนี่ยังอยู่ครบหมดเลย ปะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องออปชั่นภายในกันดีกว่า คันนี้นะคะก็ภายในก็จะมาพร้อมกับสีดำกำมะหยี่ตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะรวมถึงจะมีกระจกปรับมองข้างไฟฟ้ารวมถึงนี่เป็นกระจก สามารถพับไฟฟ้าได้ด้วย คันนี้นะคะก็จะได้พวงมาลัย multifunction แล้วก็เป็นระบบ cruise control สามารถปรับเพิ่มลด ในกรณีขับทางไกลได้รวมถึงมีช่องวางแก้วน้ำทั้งสองด้านของทางผู้ขับแล้วก็ผู้นั่งโดยสารเนาะ และที่สำคัญคันนี้เป็นระบบ push start เหยียบสตาร์ทได้เลยอันนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอสี นะคะแล้วก็อันนี้จะเชื่อมต่อกับกล้องหลังขนาด5นิ้วได้ด้วยอันนี้จะมี ที่ชาร์จ USB AUX นะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ได้ที่ชาร์จที่มาเพิ่มด้วยก็คืออยู่ภายใน เห็นปะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง และที่สำคัญนี่แอบชอบหัวเกียร์เป็นสีโครเมียมตัวนี้มีกล้องหลังด้วยเดี๋ยวจะเข้าให้ดู อุ๊ย <laughs> กล้องหลังคันนี้นะคะเป็นแบบกดลงปุ๊บถอยหลัง นี่จะขึ้นที่กล้องหลังได้ด้วย และที่สำคัญเพิ่งแอบเห็นมีเสียบ อันนี้อีกแล้วที่ชาร์จแบตรวมถึงแอร์ที่กว้างขวางทำให้ทั้งผู้โดยสารและก็ผู้นั่งได้เย็นนะคะ มาต่อกันที่นี่ มีช่องเก็บแว่นตาไฟด้านบนเนาะ แล้วก็ขนาดเปิดรถ โดยรวมแล้วคันนี้ไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 46,000 โลเท่านั้นเองปี 2019 ถือว่าน้อยมากๆคันนี้ค่าจัดไฟแนนซ์จะอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นบวกลบ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีอะไรที่พิเศษ ทรายได้มาอยู่ที่ด้านหลังแคปแล้วนะคะ โดยความกว้างแล้วทรายสูงประมาณ 165-67 เนาะ โดยสัดส่วนของทรายแล้วก็ยังนั่งโอเคอยู่ ที่สำคัญคันนี้พิเศษอยู่ที่ว่ามีแอร์ด้านหลังได้ด้วย ด้านหลังผู้โดยสารสามารถปรับไม่ร้อนด้วยนะคะ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลย ความสูงก็คือยังเหลืออีกเยอะเลย น่าจะสูงประมาณ 180 หรือถึง 200 ถึงจะชนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ฝากระโปรงด้านหลังกันดีกว่า นะคะกับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นรถกระบะพันแกร่งเนาะสำหรับการบรรทุกของขนของได้ดีเลิศ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดด้วย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างรถกัน โครงสร้างรถนะคะ เรียกได้ว่ายังสมบุกสมบันอยู่เหมือนเดิมเลยสำหรับรถมือสองรอยอาร์คเม็ดอาร์คยังเหมือนเดิม และนี่ที่สำคัญ อันนี้ไม่ได้ถือว่าชนนะ เป็นรอยจากโรงงานโดยตรงเลยนะ แต่ถ้ามันเรียบขึ้นมาเนี่ยต้องสงสัยแล้ว เราไล่ขึ้นมาเลยที่โครงสร้างรอบรถเนาะ นี่มือจิกยังเป็นรอยเล็บได้เลย ขนาดไม่ค่อยมีเล็บนะเนี่ย ที่สำคัญมอกก็ยังอยู่ นี่ตะกล้องไล่เลยดู เลขธงเลขถังยังมีอยู่ครบ รอยอาร์คเม็ดสีก็ยังเดิมหมดเลยทุกจุด คันนี้ถือว่าสวยมากกับเลขไมล์ 46,000 โล ปี 2019 มาสุดท้ายนี้เนาะทรายขอฝากรถนาวาร่าสีแดงตัวนี้ Black Edition ให้ลูกค้าได้ลองเลือกชมดูในหากว่าผู้ใดลูกค้าท่านใดอยากดูรถกระบะ ก็สามารถมาดูที่ J Motor Trade อยู่ที่ศรีนครินทร์30เป็นตลาดรถ AP ตรงเข้ามานะคะ อยู่ตรงกลางเป็นหลังคาสีแดง J Motor Trade ได้เลย หรืออาจจะสอบถามมาทาง Line @JMotorTrade หรือติดต่อทางช่องทางเพจ Facebook J Motor Trade อีกช่องทางหนึ่งคือ 0611199789 อยากติดต่อทรายโดยตรงโทร 0874836555 วันนี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า 10 ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ AP บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ 30 ประมาณ 20 เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร 0611199789 หรือ LINE @jmotor คุณภาพเกรด A เลือก เจมอเตอร์เทรด ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ